ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องจ้า อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง ให้ยืนให้ฮ้อง น้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นขวัญ ให้ฮักยืนมั่นโลดเด้อซุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอ้าย ฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงสั้นๆ กันเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสำรวย แน่นคักจนเว้าบ่ออก เมื่ออ้ายมาบอกว่าเลิกกันซะ คันลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอด จอดบ่เป็นทาง เจ็บปานว่าถืกฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้าย ตั้งงง น้ำตาอุ่นๆ ไหลผ่านใจมันปวดเจ้าเจ้า ฮู้ว่าน้องแค่เขา คนใหม่มาลง ขอบคุณเด้อจ้า ที่ยังอุตส่าห์สอบบอกบุญ ขอบใจที่เสียศูนย์มาของงานเจ้า แม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง ให้ยืนให้ฮ้อง น้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นขวัญ ให้ฮักยืนมั่นโลดเด้อซุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอ้าย เขาบ่ฮักก็กลับมาฮักเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ฮักเจ้าของดีกว่าไปฮักคนหลายใจเด้อจ้า จับได้เด้อจ้าเด้อ แต่อย่าไป ขอบคุณค่ะแม่ ร้องได้ซอยกันร้องเด้อจ้ะ แม่นเขายืนเมาแม่นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง ยืนไม่มอง น้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นขาน ให้ฮักยืนมั่นโลดนะเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอ้าย ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอ้าย เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อ ส่งขอช่วงต่อไปกันแล้วกันเด้อจ้า
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ ช่วงนี้นะครับ เรียนเชิญทางท่านผู้นำชุมชน ผู้นำคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับ จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องนะครับ นั่นก็คือแจกของรางวัลนะครับ สำหรับผู้ที่โชคดีหางบัตรนะครับ มีกี่รางวัลตอนนี้ แต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ใครเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะครับ และเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ คุณปนด สอนเท่านะครับ คุณปนด สอนเท่า เจ้าของนะครับ ให้มารับกับผมอยู่หลังเวทีนะครับ มีเงินอยู่ในนี้พร้อมนะครับ ขอบคุณพลเมืองดีนะครับ ที่เก็บมาให้ ปกติแล้วสิเหลือแต่กระเป๋า เอกสารก็ยากที่จะได้คืน ตอนนี้มีตังค์ด้วยแต่ไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่นะครับ มารับกับผมหลังเวทีนะครับ ไอ้พ่อเฮามีหยังแน่มื้อนี้กิจกรรม
ครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ขอโทษ ขอประทานอภัย ในการขัดจังหวะท่าทีกำลังสนุกกันอยู่ แต่ด้วยทั้งนั้นทั้งนี้ ทางคณะทีมงานชาวบ้านโคกศรีเรืองของเรานั้น ได้ให้สัญญาประชาคมกับพี่น้องญาติธรรมที่ได้มาร่วมในการทำบุญฉลองอุโบสถในคราวครั้งนี้ นั้นคือเป็นการจับฉลากใหญ่ แต่การจับฉลากถึงแม้จะใหญ่แค่ไหน ผมก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจคนเดียวได้ ผมต้องมีเพื่อน แล้วก็มีสักขีพยานฝ่ายบุคคลเหมือนกันครับ ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านสุพันธ์นะครับ รัตนศรีหา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง ท่านกิตติศักดิ์ ด้วงคำจันทร์ กำนันตำบลโคกม่วง ท่านคุณครูภานุพงศ์ โพธิดอกไม้ แล้วก็ ท่านธีรพันธ์ ทองพุง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง ท่านวิมล นามขำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรือง หมู่ที่ 2 แล้วก็ท่านมนตรี นครชัย ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกม่วง หมู่ที่ 1 พ่อทองอยู่ สลักศิลป์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรือง พ่อมนเทียน เทพอินแดง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรือง และคุณพ่อนพดล บุญแก้ว กรรมการฝ่ายขายบัตร และก็แม่นางดีแป้น กรรมการฝ่ายขายบัตร ส่วนเจ้าของวัวก็ขอเรียนเชิญพ่อสุฤทธิ์ ขันอาสา พ่อประพันธ์ ขันอาสา อันนี้เป็นวัวตัวหนึ่งนะครับ วัวตัวที่สองก็มีภูหรินทร์ ภูพิมพ์สัน แล้วก็คุณสาธิต พรหมไตรครับ อันนี้คือสักขีพยานที่ผมได้เรียนเชิญครับ ทั้งเป็นคณะกรรมการแล้วก็ทั้งพ่อผู้นำครับ ผมต้องมีสักขีพยาน ส่วนการจะจับดังที่ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนญาติธรรมเอาไว้ ว่าจะเป็นการจับนั้นก็เป็นนักดนตรีหรือเป็นนักร้อง นั้นก็คือคุณอุ๋งอิ๋งที่ได้ไปประชาสัมพันธ์ในทั่วหล้านะครับ เป็นคนจับ จับแล้วมีเงื่อนไขไหม มี วันนี้ถ้าพี่น้องได้รางวัลที่ 1 สองตัวนั้น แต่ไม่อยู่กลับบ้านก่อน ขอให้เวลาถึงวันที่ 24 แล้วเวลาวันที่ 24 นั้น เวลา 17.00 น. แล้วถ้าติดต่อทางคณะกรรมการติดต่อมาไม่ได้ ถือเป็นการสละสิทธิ์ให้เวลา 2 วันนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขและกติกานะครับ
หลวงพ่อขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน กไก่ คควาย 2966 นิสสันสีขาวนะครับ ไปขยับรถของท่านด้วยนะครับ เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน กไก่ คควาย 2966 นิสสันเก๋งสีขาวไปขยับรถด้วย และใครเก็บกุญแจรถยนต์อีซูซุได้นะครับ ช่วยนำส่งนะครับ หลังเวทีด้วยนะครับ มีคนทำหล่นหายนะครับ ขอบคุณครับพ่อครับ ดำเนินการต่อพ่อ
ครับ ก็ขอแนะนำนะครับให้กับพี่น้องได้รู้เลยนะครับว่าอันนี้คือคณะกรรมการของ